องค์หญิง คิดถึงโอรสเหรอเพคะ ที่โอรสท่านมีวรยุทธ์เก่งกล้ามีชื่อเสียงในยุทธภพ และถูกจัดอันดับในบูลิม องค์หญิงทรงเป็นห่วงที่
ใครบอกว่าข้าคิดถึงลูก ทำไมวันนี้จะพูดมากเช่นนี้ล่ะ
หม่อมฉันพูดมากเอง
ข้าขอถาม ตอนนี้อังสอแก้แค้นไปถึงไหนแล้ว
ได้ยินว่าคุณชายช่วยทั้ง6สำนักกลายเป็นผู้มีพระคุณของพวกเขาคุณชายได้ใช้สิ่งที่ท่านสอนนั่นคือพิษอเวจีเป็นหน้าเป็นตาแก่ท่าน
แล้วยังไง ละทิ้งการแก้แค้นไปสู้กับคนพวกนั้น ข้าเลี้ยงก็อย่างยากลำบาก เพื่อให้เขายิ่งใหญ่ในยุทธภพซะที่ไหน สิ่งที่เขาควรทำมีอยู่เพียงเรื่องเดียวเท่านั้น ก็คือเรียนรู้วิชาของท่านพ่อแล้วล้างแค้นให้แก่เขา นั่นคือสิ่งเดียว ที่ข้าต้องการให้เขาทำ
ท่านโปรดวางใจคุณชายเชื่อฟังท่านไม่กล้าขัดคำสั่งท่านแม้แต่น้อย
เกรงว่าโป้อังสอจะไม่เชื่อฟังแล้วสิ
เจ้ามาได้ยังไง
มาเพื่อลูกชายท่านไง
เจ้าจะไปแล้วเหรอ
ข้าหมดธุระแล้วจะอยู่ต่อทำไม
ช่วงนี้จะดูสู้ไปนะงั้นข้าจะให้อาอี้ปิง
ไม่ต้อง เก็บความเป็นห่วงไว้ให้กับลูกชายของท่านเถอะ ข้าเป็นคนที่ท่านควรห่วงมากที่สุด
นี่จะเกลียดข้า เจ้าเกลียดข้ามาตลอดเลยอย่างนั้นใช่ไหม
ข้ามีสิทธิ์อะไรไปเกลียดท่านข้ากับท่านเราไม่เกี่ยวข้องกัน ข้ามันคนนอก
ใครเออ
ข้าจำทุกคำที่ท่านพูดได้ ถูกแล้ว ข้าเกลียดท่าน อาจารย์สอนให้ข้ารักทุกคน ดังนั้นข้าเลยไม่เคยเกลียดใคร แต่วันนี้ ขอบคุณที่ท่านเตือนสติข้า ว่าข้าเกลียดท่านมาตลอด ข้าเกลียดท่าน
ใครเออ
ส่งคัมภีร์อักษรสิบพิฆาตมา
ฝันไปเถอะ
ท่านแม่ท่านเป็นไรไหม
เจ้ากลับมาเพื่อสิ่งเดียวกันกับชายหน้ากากคนนั้น
ข้าไม่เข้าใจ
มาเพื่อคัมภีร์อักษรสิบพิฆาตไง
ท่านแม่
ไม่ต้องมาเรียกข้า
ข้าผิดไปแล้วยกโทษให้ข้าด้วย
ตอนนี้จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้มีพระคุณกับหกสำนักจะผิดได้ยังไงกัน ผิดได้เหรอ ข้าขอถาม เจ้ากลับมาทำไม
ข้ากลับมา เพราะอยากถามท่านแม่ ว่าคัมภีร์นั่น มีไม่ครบใช่หรือเปล่า
เหตุใดเจ้าจึงว่ามีไม่ครบล่ะ
เหมือนว่าบทสุดท้ายจะสูญหายท่านอาเซียงบอกว่า
เสี่ยงอินเทียนเสี่ยงอินเทียน เจ้ายอมเชื่อเขา แต่กลับไม่ยอมเชื่อแม่ตัวเองเจ้ากล้าสงสัยตัวข้าเหรอ
ลูกไม่กล้า ข้าแค่อยากหารือกับท่าน ว่าท่านพ่อได้ทิ้งคัมภีร์ที่เหลือไว้ที่อื่นหรือเปล่า ข้าไม่กล้าสงสัยท่านแน่
ใจที่มีเพื่อแก้แค้นของเจ้านั้นมันสลายไปหมดแล้ว ดี อยากทำอะไรก็ทำแล้วแต่เจ้าแล้วกันนะ ต่อจากนี้ไป เจ้าไม่เกี่ยวข้องกับที่นี่อีก เจ้าไม่ใช่ลูกของหยางฉางเฟิงอีกแล้วก็ไม่ใช่ลูกของข้า
ท่านแม่ ข้าสำนึกผิดแล้วท่านแม่จะลงโทษข้าก็ได้แต่จะตัดขาดข้าเลย
ไปซะ ไปซะ
ไม่ว่าจะลงโทษยังไง ข้าก็ไม่ไปไหนท่านแม่อย่าไล่ข้านะ ข้าไม่ไปไหน ข้าไม่ไปไหนอย่าไล่ข้านะ ข้าไม่ไปไหนหรอก
ไม่ไปใช่ไหม ข้าจะตีเจ้าให้ตาย
ข้าไม่ไป
ไปซะ
หยุดนะอย่าตีเขาอีกเลย
เอียบไข่ไม่ใช่เรื่องของเจ้าถอยไป ลงโทษข้าต่อเถอะ
เฮ้ย
ท่านเลี้ยงเขามา20 กว่าปี ท่านเป็นแม่เขาเป็นแม่เขาทำไมโหดร้ายกับเขาเช่นนี้ดุร้ายเช่นนี้
เจ้าไปซะไม่เช่นนั้นก็จะฟาดเจ้าอีกคน
ได้ ตีสิ เดิมข้าต้องรับโทษนี้ โบราณว่าไว้เสือไม่กินลูกตัวเองแต่ท่านกลับร้ายกว่าเสือหลายเท่านัก ไม่คิดว่าองค์หญิงพักมาร ไม่เพียงเชี่ยวชาญเรื่องพิษ แต่จิตใจ ก็อาบไปด้วยยาพิษ
เฮ้ย พูดไปอีกทีสิรีบขอโทษแม่ข้าเดี๋ยวนี้
โง่เอ้ย คนนี้ไม่ใช่แม่แท้ๆของเจ้านาง
เอียบใคร
นางโหดร้ายทารุณกับลูกตัวเองนางไม่สมควรเป็นแม่ของเจ้า